สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางหวยฮานอยในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ก่อนจะรับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะย้อนไปดูแนวทางของเมื่อวานกันก่อนเนาะพร้อมกับผลการออกหวยฮานอยนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็เข้าทั้งหมด2ฮานอยเด้อ มาดูก่อนนะคะเข้าฮานอยไหน ฮานอยแรกนะคะเข้าฮานอยพิเศษค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะบนออก436ล่างออก54ก็ แอดให้เน้นวิ่งรูด7กับ4นะคะก็เข้าบน4 4มาบนก่อนเลยค่ะแต่เข้าตัววิ่งเด้อ4เข้าแค่ตัววิ่งนะคะเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ ไม่สามารถรูดได้และเจาะก็จะไม่มีนะคะส่วนล่าง ออก54ก็เข้า4เช่นกันก็เข้าตัววิ่งตัวรอง แล้วก็สามารถรูดได้ด้วยค่ะก็เข้าวิ่งรูดนะคะ ทีนี้เจาะ แอด ไม่ได้เจาะไว้ให้นะคะไม่มี5 4นะ ถ้าแอดเจาะแอดก็จะเจาะ4 5นะคะเพราะแอดจะเจาะตามเลขวิ่งนะก็ขออภัยด้วยนะคะก็ฮานอยพิเศษก็จะเข้า วิ่ง4มา4นะคะ7ไม่มานะเข้าวิ่ง4ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ บนเข้าแค่วิ่ง4ล่างเข้าวิ่ง4แล้วก็เข้ารูดนะคะส่วนเจาะไม่เข้านะแอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามฮานอยพิเศษด้วยนะคะ ส่วนอีกฮานอยหนึ่งนะคะที่เข้าก็คือฮานอย VIP ค่ะ ฮานอย VIP ฮานอย VIP เมื่อวานนะคะบนออก803ล่างออก15บนไม่มี5กับ1ติดมานะก็ไม่เข้าเข้าล่างนะคะออก15ล่าง15มา5กับ1เลยค่ะ มาตัววิ่งทั้ง2ตัวเลย มาคู่กันเลย นะคะมาตัวเด่นตัวรองเลยนะคะตัววิ่ง15เนี่ยถ้าออกล่างนะคะก็สามารถรูดได้ด้วยไม่ว่าใครจะรูด5รูด1ก็เข้าเช่นกันนะคะ ก็เข้าทั้งวิ่งทั้งรูดด้วยนะคะ ส่วนเจาะแอดก็เจาะไว้ให้ด้วยเข้าชุดเด่น ออก51ตัวกลับมาเจาะ51ตัวกลับนะคะแต่ออก15นะ แอดให้ตัวกลับและเน้นตัวที่ชอบด้วยนะคะ ก็เข้านะคะเข้าวิ่งรูดตัวเจาะเลยค่ะ เจาะเราก็แตกนะคะเพียงแต่ว่าออกตัวกลับเด้อ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามฮานอย VIP ด้วยนะคะ ส่วนอีก2ฮานอยไม่เข้าเด้อผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อเลยนะคะ เรามา ดูแนวทางแรกก่อนนะคะของวันนี้นะคะงวดวันที่ 4 กรกฎาคม 2564 นะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ เน้นฮานอยแรกก่อนนะฮานอยเฉพาะกิจนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองค่ะแอดให้เลขอะไร แอดให้เด่น 5 ค่ะ ตัวรองนะคะ รอง 6 นะคะ เด่น 5 รอง 6 ค่ะ เรามาดูชุดเจาะทั้ง 8 ชุดกันนะคะ มาดูชุดเด่นก่อนนะคะ ชุดเด่นนะคะมี 50 51 54 56 ส่วนชุดรองนะคะมี 61 62 63 68นี่คือเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ 2 ชุดเท่านั้นค่ะ แอดชอบ 51 นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะคะ 63 ค่ะ ถ้าใครชอบตามแอดก็ 2 ชุดนี้ได้เลยนะคะ หากไม่ชอบก็เจาะทั้งหมด 8 ชุดได้นะคะ เลือกก็ได้นะ เลือกตัวที่เราชอบ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 5 รูด 5 วิ่ง 6 รูด 6 นะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจนะคะฮานอยแรกนะคะ เรามาดูแนวทางหวยฮานอยพิเศษกันต่อเลยนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะ แอดให้ตัวเด่นนะคะ เด่น 3 ค่ะ ตัวรองนะ รอง 9 นะคะ วิ่งรูดนะคะ เด่น 3 รอง 9 ค่ะเอามาดูชุดเจาะทั้ง 8 ชุดกันนะคะ ชุดเด่น 4 ชุดและชุดรอง 4 ชุดค่ะ ชุดเจาะ8ชุดนะคะ ชุดเด่นมี 3 4 3 6 3 7 และ 39 ค่ะ ชุดรองนะคะ มี 91 94 95 และ 97 ค่ะ รวมเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ แอดจะเน้นให้นะคะ ตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ ชอบ 37 ค่ะ และ 95 เด้อ 2 ชุดนี้เท่านั้นนะคะ หากใครชอบก็ตามแอดได้ ไม่ชอบก็เจาะ 8 ชุดนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 3 รูด 3 วิ่ง 9 รูด 9 ค่ะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยพิเศษฮานอยที่ 2 นะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยปกติกันต่อนะคะ ตัวเด่นตัวรองนะคะ เน้นวิ่งรูดนะ แอดให้เด่น 5 ค่ะ รอง 9 เด่น 5 รอง 9 นะคะ วิ่งรูด มาดูเจาะทั้งหมด 8 ชุดกันนะคะ ชุดเจาะนะคะ ชุดเด่นจะมี 51 52 56 57 ชุดรองมี 91 93 95 และ 98 ค่ะ รวมเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะ แอดชอบ 57 ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ 98 นะคะ 2 ชุดนี้เท่านั้นค่ะ หากใครชอบเจาะก็ 8 ชุดได้เลยนะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ วิ่ง 5 รูด 5 วิ่ง 9 รูด 9 นะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอยปกติฮานอยที่ 3 นะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายนะคะ ของวันนี้นะ เน้นวิ่งรูดนะ แอดให้ เด่น 1 ค่ะ รอง 6 นะคะ เด่น 1 รอง 6 ค่ะ มาดูชุดเจาะ 8 ชุดกันค่ะ ชุดเจาะนะคะ ชุดเด่นจะมี 14 15 17 18 ชุดรองนะคะ มี 61 65 67 และ 68 ค่ะ รวมทั้งหมดเจาะ 8 ชุดนะคะแอดจะเน้นให้นะคะตัวที่ชอบ 17 และ 65 นะคะ 2 ชุดนี้เท่านั้นนะ หากใครไม่ชอบตามแอดก็เจาะ 8 ชุดได้เลยนะคะ อย่าลืมเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะ วิ่ง 1 รูด 1 วิ่ง 6 รูด 6 นะคะ นี่คือแนวทางหวยฮานอย VIP ฮานอยที่ 4 นะคะฮานอยสุดท้ายของวันนี้นะ แอดก็วางครบทั้งหมด วางแนวทางครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 ฮานอยด้วยกันนะคะ ในสูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ อย่าลืมนะคะ หากใครชอบเจาะ อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะ และเน้นหน่อยนะคะ ติดวิ่งบนไว้บ้างเผื่อเลขวิ่งที่แอดได้วางแนวทางเนี่ยกระเด็นไปอยู่หลักร้อยได้นะคะ ก็ตามนี้เลยเนาะ แอดก็ฝากแนวทางทั้ง 4 ฮานอยนี้ไว้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาแนวทางกันอีกทีนะคะ หากใครไม่ชอบเสี่ยงโชคก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคทุกวันก็ได้นะ เข้ามาดูแนวทางกันก่อนก็ได้ค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ แอดรบกวนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยค่ะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ แนวทางมีเข้าไม่หลุดกันได้เสมอนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ การเสี่ยงโชค การลงทุนควรจัดแบบเบาๆนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนเด้อ แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆหมั่นๆกันอีกนะคะ ขอให้แนวทางทั้ง4ฮานอยของแอดเข้าดีอีกแล้วกันเนาะ เรามารอฟังผลกันนะคะว่ามันจะเข้าดีอีกหรือเปล่า ยังไงถ้าชอบแนวทางนี้ก็จัดไปนะคะ หากไม่ชอบก็ไม่ต้องเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ก็หากอยากรับชมแนวทางหวยฮานอย คลิปย้อนหลังของแอดนะคะ ก็เข้าไปรับชมได้ที่ playlist นะคะ พร้อมกับแนวทางหวยอื่นๆได้ใน playlist เช่นกันค่ะ แอดได้วางไว้ใน playlist ทั้งหมดแล้วนะคะ แนวทางทั้งหมดอยู่ในนั้นนะคะ เข้าไปรับชมกันได้นะ ฝากช่องด้วยนะคะ ยังไงก็เข้ามารับชมกันทุกวันได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมกันด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดช่องของแอด ไม่ว่าจะมาเข้ามารับชม เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ